ความไม่เที่ยง ยอมรับการเปลี่ยนแปลงด้วยใจที่ปล่อยวาง ในโลกที่เราอาศัยอยู่ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือ ความไม่เที่ยง มันคือธรรมชาติของสรรพสิ่งทั้งปวง ไม่เว้นแม้แต่ตัวเราเอง ความไม่เที่ยงนี้เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลรินอย่างไม่หยุดนิ่ง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จากเช้าสู่เย็น จากวัยเยาว์สู่ความชรา จากสุขไปสู่ทุกข์ จากทุกข์กลับสู่สุข วงจรแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเป็นสัจธรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ การเข้าใจและยอมรับความไม่เที่ยงนี้ คือกุญแจสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ความสงบเย็นในจิตใจ และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ท่ามกลางกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง หลักธรรมพื้นฐาน หลักธรรมพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับความไม่เที่ยงในพระพุทธศาสนา คือ ไตรลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วย 1. อนิจจัง ความไม่เที่ยง ความแปรปรวน ความไม่คงที่ 2. ทุกขัง ความเป็นทุกข์ ความทนอยู่ไม่ได้ สภาพที่ไม่อาจให้ความสุขที่แท้จริงได้ 3. อนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ความไม่มีแก่นสาร ความไม่อยู่ในอำนาจบังคับ ในบรรดาไตรลักษณ์ทั้งสามนี้ อนิจจัง หรือความไม่เที่ยง คือหัวใจสำคัญของหัวข้อที่เรากำลังจะกล่าวถึง การเข้าใจอนิจจังอย่างลึกซึ้ง จะนำไปสู่การเข้าใจทุกขังและอนัตตาได้โดยง่าย ความหมายและที่มา อนิจจังไม่ได้หมายถึงแค่การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนที่เราอาจมองข้ามไป เช่น การเปลี่ยนแปลงทางความคิด ความรู้สึก อารมณ์ การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปของสิ่งต่างๆ ทุกสิ่งล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งอนิจจัง ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นวัตถุภายนอก เช่น ร่างกาย สิ่งของ ทรัพย์สมบัติ หรือสิ่งภายใน เช่น ความคิด ความทรงจำ ความสุข ความเศร้า ที่มาของหลักธรรมนี้มาจากการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเห็นแจ้งในความจริงของชีวิตว่าสรรพสิ่งล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งอนิจจัง และนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ เพราะเมื่อเรายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป เราย่อมเกิดความเสียใจ ผิดหวัง เมื่อสิ่งนั้นเสื่อมสลายไป ลองพิจารณาดู สิ่งต่างๆ รอบตัวเรา เริ่มตั้งแต่ร่างกายของเราเอง ตั้งแต่เกิดมาก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จากทารกที่อ่อนแอ ก็เติบโตเป็นเด็ก เป็นวัยรุ่น เป็นผู้ใหญ่ จนกระทั่งเข้าสู่วัยชรา ร่างกายก็เริ่มเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา นี่คือความไม่เที่ยงของรูปธรรม สำหรับนามธรรม เช่น ความรู้สึกนึกคิด อารมณ์ ความคิดต่างๆ เกิดขึ้น ดับไป เป็นไปตามเหตุปัจจัย วันนี้เราอาจจะสุขใจเบิกบาน พรุ่งนี้เราอาจจะเศร้าหมอง หงุดหงิด หรือกังวลใจ ความรู้สึกเหล่านี้ก็ไม่คงทนถาวร มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรคงที่ แม้กระทั่งสิ่งที่เราคิดว่ามั่นคงที่สุดในชีวิต เช่น ความสัมพันธ์ ความรัก ทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียง เกียรติยศ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่สามารถคงอยู่ตลอดไปได้ มันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ อาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และจากไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน การที่เรายึดติดคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะคงอยู่ตลอดไป คือสาเหตุแห่งความทุกข์ เมื่อสิ่งใดที่เรารัก ที่เราหวงแหน เริ่มเสื่อมสลายหรือจากไป เราก็เกิดความเสียใจ เกิดความโศกเศร้า ผิดหวัง เพราะเราไม่ยอมรับความจริงที่ว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยง การประยุกต์ใช้ การเข้าใจและยอมรับความไม่เที่ยง ไม่ใช่การปล่อยปละละเลย หรือการไม่ใส่ใจ แต่คือการมองเห็นความจริงของชีวิตอย่างตรงไปตรงมา เพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างมีสติ และไม่หลงไปกับความยึดติดที่นำมาซึ่งความทุกข์ แนวทางการประยุกต์ใช้หลักธรรมความไม่เที่ยงในชีวิตประจำวัน มีดังนี้ 1. มองทุกสิ่งด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ เมื่อเราพบเจอเรื่องดีๆ เช่น ได้รับคำชม ได้รับความสำเร็จ ได้มีโอกาสที่ดี แทนที่จะยึดติดกับความสุขนั้นจนเกินไป ให้เรามองว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และจะเปลี่ยนแปลงไปได้ เมื่อมันจากไป เราจะได้ไม่เสียใจจนเกินรับได้ ในทางกลับกัน เมื่อเราพบเจอกับความยากลำบาก อุปสรรค ปัญหา หรือความสูญเสีย แทนที่จะจมอยู่กับความทุกข์ ให้เราเข้าใจว่านี่คือส่วนหนึ่งของชีวิต ความทุกข์นี้ก็จะไม่เที่ยง มันจะผ่านพ้นไปเช่นกัน 2. ฝึกการปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับความจริงว่า เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ โดยเฉพาะสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เมื่อเรารู้สึกกังวลใจ คิดมากหรือทุกข์ใจกับสิ่งใด ให้ลองถามตัวเองว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง หากทำอะไรได้จริงๆ ให้ฝึกปล่อยวางความคิดเหล่านั้น การยึดติดในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ คือการสร้างทุกข์ให้ตนเอง 3. ใช้ชีวิตอย่างมีสติในปัจจุบัน เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง การยึดติดกับอดีต หรือกังวลกับอนาคตมากเกินไปก็จะลดลง เราจะสามารถอยู่กับปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มที่ ชื่นชมกับสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ และเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา โดยไม่ปล่อยให้มันมาบั่นทอนจิตใจ 4. เห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลา เมื่อรู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เราจะเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลาที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข หรือช่วงเวลาที่ต้องเผชิญความยากลำบาก เราจะให้ความสำคัญกับปัจจุบัน และไม่มองข้ามโอกาสดีๆ ที่ผ่านไป 5. ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลง ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง การยอมรับความไม่เที่ยงทำให้เราพร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน การเปลี่ยนแปลงทางความสัมพันธ์ หรือการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย เราจะไม่ต่อต้านหรือต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงนั้น แต่จะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมัน ตัวอย่างจริง มีเรื่องเล่าหนึ่งที่สะท้อนถึงความไม่เที่ยงได้อย่างลึกซึ้ง ในสมัยพุทธกาล มีเศรษฐีผู้หนึ่ง ร่ำรวยมหาศาล มีทรัพย์สินเงินทองมากมายมหาศาล มีบริวารคอยรับใช้ จนเขาคิดว่าความร่ำรวยและความสุขนี้จะคงอยู่ตลอดไป วันหนึ่ง เขาได้ไปพบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสถามถึงความสุขของเขา เศรษฐีได้กล่าวถึงความสุขจากการมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย และมีความสุขที่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมถึงความไม่เที่ยงของทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นสามารถเสื่อมสลายหายไปได้ด้วยเหตุต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นภัยจากไฟ ภัยจากน้ำ ภัยจากโจร หรือแม้กระทั่งการเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา เศรษฐีได้ฟังธรรมแล้วก็ยังคงยึดติดกับความร่ำรวยของตนเอง ต่อมาไม่นานเกิดอัคคีภัยครั้งใหญ่ เผาผลาญเมือง เศรษฐีผู้นี้ได้สูญเสียทรัพย์สินเงินทองไปทั้งหมด เขากลายเป็นคนยากจน ต้องมาอาศัยขอทานไปวันๆ ในขณะที่เขาเผชิญความทุกข์ยากนี้ เขาได้ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า เขาจึงได้กลับไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอีกครั้ง และกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อก่อนข้าพระองค์เคยคิดว่าความสุขคือการมีทรัพย์สินเงินทอง แต่เมื่อข้าพระองค์สูญเสียมันไป กลับพบว่าความทุกข์นั้นใหญ่หลวงนัก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์สินเงินทอง หรือสิ่งภายนอกใด ๆ แต่คือการปล่อยวางความยึดติด และการไม่หลงไปกับความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เมื่อเจ้าเข้าใจถึงความไม่เที่ยงของรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมารมณ์ทั้งหลาย เจ้าจะพบกับความสุขที่แท้จริง เศรษฐีผู้นี้ได้ฟังธรรมแล้วก็เกิดดวงตาเห็นธรรม เข้าใจถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง และได้ละความยึดติด ยอมรับการเปลี่ยนแปลง และได้พบกับความสงบเย็นในจิตใจในที่สุด อีกตัวอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อเราประสบความสำเร็จในการงาน ได้รับคำชมเชย ได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น ในช่วงแรกเราอาจจะรู้สึกดีใจ ภูมิใจ มีความสุข แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความสำเร็จนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือถูกแทนที่ด้วยความสำเร็จของผู้อื่น หรือเราอาจจะพบเจออุปสรรคใหม่ๆในการทำงาน ความรู้สึกดีใจในตอนแรกก็จะค่อยๆจางหายไป และอาจถูกแทนที่ด้วยความกดดัน หรือความท้าทายใหม่ๆ นี่คือการแสดงออกของความไม่เที่ยง ในทางกลับกัน เมื่อเราต้องเผชิญกับความผิดหวัง การสูญเสียคนรัก การเจ็บป่วย หรือปัญหาทางการเงิน ในช่วงแรกเราอาจจะรู้สึกเสียใจ เจ็บปวด ทุกข์ทรมาน แต่หากเรามีสติพิจารณาถึงความไม่เที่ยงของสิ่งเหล่านี้ และยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต วันเวลาที่ผ่านไป ความเจ็บปวดเหล่านั้นก็จะค่อยๆทุเลาลง เราจะค่อยๆฟื้นฟูสภาพจิตใจ และสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ ข้อคิดและการปฏิบัติ การยอมรับความไม่เที่ยงอย่างแท้จริง จะช่วยให้เราปลดเปลื้องพันธนาการแห่งความทุกข์จากการยึดติด ความคาดหวัง และความกลัว การฝึกฝนเพื่อการนี้สามารถทำได้ดังนี้ 1. การเจริญสติ mindfulness meditation การเจริญสติคือการฝึกฝนจิตใจให้อยู่กับปัจจุบันขณะ โดยการสังเกตลมหายใจ การเคลื่อนไหวของร่างกาย หรือความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้น โดยไม่ปรุงแต่ง ไม่ตัดสิน เพียงแค่รับรู้ เมื่อเราฝึกเจริญสติเป็นประจำ เราจะเริ่มสังเกตเห็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปของความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ต่างๆ ได้อย่างชัดเจน ยิ่งเราฝึกฝนมากเท่าใด เราก็จะยิ่งเข้าใจและยอมรับความไม่เที่ยงได้มากเท่านั้น 2. การพิจารณาความตาย มรณสติ การระลึกถึงความตายไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้าย แต่คือการเตือนสติตนเองว่า ชีวิตนี้ไม่แน่นอน เราทุกคนต้องเผชิญกับความตายในที่สุด การพิจารณาความตายจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของเวลาที่มีอยู่ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และละทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย 3. การสวดมนต์หรือภาวนา การสวดมนต์หรือการภาวนา เป็นการฝึกฝนจิตใจให้สงบ และตั้งมั่นอยู่กับพระธรรมคำสอน การสวดมนต์บทที่เกี่ยวกับความไม่เที่ยง หรือการภาวนาเพื่อพิจารณาความไม่เที่ยง จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจ และความมั่นคงทางจิตใจ 4. การอ่านหรือฟังธรรมะ การศึกษาธรรมะจากพระไตรปิฎกหรือจากครูบาอาจารย์ผู้ทรงภูมิ จะช่วยเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักธรรมความไม่เที่ยง และแนวทางการนำไปปฏิบัติ 5. การฝึกถามตนเอง เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ใด ๆ ที่ทำให้เกิดความทุกข์ หรือความไม่สบายใจ ลองตั้งคำถามกับตนเองว่า สิ่งนี้เที่ยงหรือไม่ เรายึดติดกับมันมากเกินไปหรือไม่ เราจะปล่อยวางได้อย่างไร คำถามเหล่านี้จะช่วยนำพาเราไปสู่การพิจารณาธรรมะ และการหาทางออกที่ดีที่สุด 6. การช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่น หรือแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับผู้อื่น จิตใจของเราจะเบิกบาน และเห็นถึงความไม่เที่ยงของการยึดติดในวัตถุ การให้ที่ยิ่งใหญ่ คือการให้ธรรมะ คือการแบ่งปันความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับความไม่เที่ยง เพื่อให้ผู้อื่นได้หลุดพ้นจากความทุกข์เช่นกัน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงพึงระลึกไว้เสมอว่า ความไม่เที่ยงเป็นสัจธรรมที่เกิดขึ้นกับสรรพสิ่ง การต่อต้านหรือการปฏิเสธความไม่เที่ยงคือการสร้างทุกข์ให้กับตนเอง แต่เมื่อเราเปิดใจยอมรับ เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความเปลี่ยนแปลง และฝึกฝนจิตใจให้ปล่อยวาง เราจะพบกับความสงบ ความสุข และอิสรภาพที่แท้จริงในชีวิต ขอให้ทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุข ความเจริญ มีจิตใจที่ผ่องใส และเข้าถึงพระนิพพานเทอญ